เมื่อปีติเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความสุขใจถูกบอกไม่ถูกเหมืนกัน,นแต่ใครจะเข้าไปถึงตัวนั้นมันประดูจความสุขเกิดขึ้นมาอาการอารมณ์เดียวมันก็เกิดขึ้นมามันก็เลยทั้มีวิตกวิจจา์ปีติสุขเอกกตา ทิงทั้งห้าอย่างนี้มันรวมอยู่ที่จุดเดียวกันแต่มันเป็นคนลักษณะก็ตามมันแต่ว่ามันรวมอยู่ที่อันเดียวกันเรามองเห็นทั่วถึงกันหมดเหมือน่อผลไมา้เอามารวมในกระจาดเดียวกันมันเป็นคนละอย่างกว่าช่างมันเถอะมันจะเห็นทุกอย่างในกระจาดอันนั้น วิตกกุฎีวิจารกกฎีปีติกุฎีสุกุฎีเอกกตากุฎีเราได้มองลงที่จิตตรงนั้นมันจะมีหมดทั้งอย่างห้าอย่างกรสกนณะอันนั้นมันเต็มอยู่อย่างนั้นมันก็มีอยู่นั้นจะมันสุขขึ้นยังไงมันวิตกยังไงมันวิจารยังไงมันปีติยังไงมันสุขยังไงมันบอกไม่ถูกเมื่อมันรวมลงนั้นไม่มองเห็นมันเป็นอยู่เต็มในใจของเราอยู่นะมันเต็มหมดตรงนี้ ตรงนี้มันก็แปลกแล้วการทําภาวนาดับแปลกแล้วต้องมีสติสัมปชัญญะหลงอันนี้มันให้เข้าใจว่าอันนี้มันอันนี้มันคืออะไรอันนี้มันเป็นเรื่องฐานะของจิตมันเป็นเรื่องวิสัยของจิตเท่านั้นอย่าไปสงสัยอะไรมันในเรื่องปฏิบัตินี้มันจะจมลงในพื้นดินก็ชจังมันมันจะไปบนอากาศก็ชจางมันมันจะตายนั่งตายอยู่เดี๋ยวนี้กัชจางมันเถอ อย่าไปสงสัยมันมีเรื่องปฏิบัตินี้ให้มองดูแล้วเมื่อมันเป็นชนีลนาานดลักษณะจิตของเรามันเป็นอย่างไรให้อยู่กับอันนี้เท่านั้นเอยทำไปอันนี้มันได้ฐานแล้วมันได้ฐานแล้วม,มันมีสติรัมปัญญารู้ตัวมันทางการยืนเดินนั่งนอนแล้วนี่ เมื่อเราเห็นอะไรเกิดขึ้นมาต่อนั้นไปแต่เราจะประิบติอันนี้หนะ่จะไปยึดมั่นถือมั่นมาเมื่อเราเห็นอันนั้นเกิดขึ้นมาเรื่อยๆไปเรื่องชอบใจไม่ชอบใจเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องอะไรสงสัยไม่สงสัยนั่นก็เรียกว่ามันมีการของกิจนาตรวจตาหรือผลงานของมันเองอย่าไปชี้ว่าอันนั้นเป็นอันนั้นอันยาเลยยายาไอรู้ เห็นเรื่องสิ่งทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นกับจิตนั้นก็สักแต่ว่า,าเป็นแต่ความรู้สึกเท่านั้นเองอันนี้มันก็เป็นของไม่เที่ยงเกิดแล้วดับไปเกิดขึ้นมาเราตั้งอยู่ตั้งอยู่มันก็หับไปมันก็เป็นแตเท่านีน้ไม่มีตัวไม่มีตนไ,ไม่มีเราไม่มีเขาไม่ควรยึดมั่นถือมันในอันใดอันนใดทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อเห็นรูปนามมันเป็นเช่นนี้ตามเรื่องของมันแล้วนะปัญญาเห็นเช่นนี้เมื่อไปเห็นรอบเก่ามันเห็นรอบเก่ามาเห็นเห็นไม่เที่ยงเห็นความไม่เที่ยงของจิตเห็นความไม่เที่ยงของร่างกายเห็นการไม่เที่ยงของความสุขความทุกข์ทั้งปวงแล้วความรักความโกรธมันไม่เที่ยงถึงนั้นมันก็เท่านั้นจิตมันก็วกมมันก็เบือ่อ 1> <tyard>. <1> มันก็เบื่อเบื่อกายเบื่อจิตอันนี้เบื่อเบื่อที่สิ่งที่มันเกิดมันดับมันไม่แน่อย่างนี้อยู่เพราะนั้น,นแหละจะไปนั่งอยู่ที่ไหนมันก็เห็นเนี่ยก็เห็นเนลยเมื่อจิตมันเบื่อแล้วมันก็หาทางออกเท่ทา,น,าน,นั้นแหละมันก็หาทางออกจากสิ่งทั้งหลายดังนั้นไม่อยากเป็นอย่างนี้ไม่อยากมาอยู่อย่างนี้เห็น,น, <1> <1> นโทษ เห็นโทษแล้วมันเห็นโทษในโลกนี้แล้วเห็นโทษในชีวิตที่เกิดมาแล้วอย่างนี้นี่เมื่อจิตเป็นเช่นนี้เราก็ไปนั่งอยู่ที่ไหนมันก็เห็นเรื่องอนิจจังเรื่องทุกขังเรื่องอนิจจาร์นั่ไม่มีที่จะไปจับต้องมันแล้วนี่ทีนี้จะไปนั่งอยู่โคลนไม้ก็เลยฟังเทศพระพุธเจ้า จะไปนั่งอยู่ภูเขาก็เลยฟังเทศประพุทธเจ้าจะไปนั่งอยู่ที่ราบก็เลยฟังเทศประพุทธเจ้าฟังเห็นต้นไม้ทุกต้นมันจะเป็นต้นเดียวกันเห็นสัตว์ทุกชนิดมันจะเป็นสัตว์อย่างเดียวกันไม่มีอะไรจะแปลกกันไปยิ่งกว่านี้ มันเกิดแล้วมันก็ตั้งอยู่ตั้งอยู่แล้วก็แปรไปหลับไปเมื่อนกันทั้งนั้นเออฉะนั้นนี้เราก็จะมองเห็นโลกนี่ชัดขึ้นเห็นรูปนามนี่ชัดขึ้นเห็นรูปประโรคอรูปประโรคนี่มันก็ชัดขึ้นมันชัดขึ้นต่ออนิจจังขึ้นต่อทุกขังขึ้นต่ออนัตตา ถ้ามนุษย์ทางลหยเขาไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันเที่ยงมันจริงอย่างนั้นมันก็เกิดทุกข์้นมาทันทีมันเกิดเดียวนั้นมฉะนั้นมันก็ไม่เกิดถ้าเราเห็นลูกนามมันเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่เกิดแล้วก็เห็นรูปนามมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นไหนไปยึดมั่นถือมั่นมันนั่งอยู่ที่ไหนก็มีปัญญา แม่เห็นต้นไม้มันก็เกิดปัญญาปิจรารณาเห็นสินะชาติหญ้าทั้งหลายขึ้นมาเกิดขึ้นมาในพื้นมันก็มีปัญญาเห็นมแมลงต่างๆมันก็มีปัญญารวมแล้วมันเข้าจุดเดียวกันเป็นธรรมะจุดเป็นของไม่แน่นอนตรงนั้นนะนี่คือความจริงนี่คือสัจธ,ธรรม มันเป็นของไม่เที่ยงมันเที่ยงอยู่ตรงไหนมันก็เที่ยงอยู่แี่ว่ามันเกิดมาแล้วมันเป็นอยู่อย่างนั้นมันไม่แปลเป็นอย่างอ,อาื่น่า่นั้นก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นถ้าเราเห็นชช้นนี้แล้วมันก็จบทางที่จะต้องไปเลยมั้งอย่างนั้นในทางพุทธศาสนานี่ยแต่ในความเห็นเนี่ย เห็นว่าเราโง่ากวเขามันก็ยังไม่ถูกเห็นว่าเราเสมอกเขาก็ยังไม่ถูกเห็นว่าเราดีกเขาก็ยังไม่ถูกเพราะมันไม่มีเราเนี่ยมันเป็นเสยอย่างนี้มันก็ถอดอัจามิมานะออกอันนี้ท่านเรียวกว่าเป็นโลกวิถูรู้แจง้งตามเป็นจริงถ้ามาเห็นจริงเช่นนั้นแล้วมันก็จิตมันก็จริง มันก็รู้เนื้อรู้ตัวมันมันก็รู้ถึงที่สุดมันตัดเหตุแล้วไม่มีเหตุมันก็ไม่เกิดขึ้นอีกแล้วผลตัวเกิดขึ้นไม่ได้อันนี้พูดถึงข้อปฏิบัติมันจะดําเนินการของมันไปอย่างนั้นารากฐานที่เราจะต้องปฏิบัติใหม่ๆนี่หนึ่งให้เป็นคนซื่อสัตย์ รงไปตรงมาสองให้เป็นคนอายคนกลัวอายต่อบาปสามมีลักษณะที่ท่อมตัวอยู่ในใจของเราเป็นคนที่มากน้อยเป็นคนที่สันโดษ ถ้าคนมากน้อยในการพูดในการในทุกอย่างมันก็เห็นตัวของเรามันไม่ได้ไปวุ่นวายอันนั้นมัเป็นเหตุอันนี้เป็นรากฐานที่มันมีในจิตนั้นก็ไม่มีอะไรมันกระรวนแต่สินที่มันมีในจิตของเรานั้นมันก็มีร่วนแต่สมาธิในจิตของเรานั้นมันกระรวนมีแต่ปัญญา เต็มอยู่ในจิตของเรานั้นไม่มีอะไรอื่นยิดในขณะนั้นมันก็เดินอยู่ในสินในสมาธิในปัญญาในศินในสมาธิปัญญาโดยอาการเช่นนั้นฉะนั้นนักปฏิบัติของเรานั้นอย่าประมาทคำที่ท่านว่าอย่าประมาทนั้นไม่ค่อยได้ยิดน้อย ภาษาน้อยประมาทนี่ประมาทนี่คือของทุกๆอย่างอย่าประมาทถึงแม้่าถูกต้องแล้วก็อย่าประมาทผิดแล้วก็อย่าประมาทดีแล้วก็อย่าประมาทมีสุขแล้วก็อย่าประมาททุกอย่างท่านไม่ให้ประมาทท่านไม่ไม่ให้ประมาทเพราะอันนี้มันเป็นของไม่แน่จับมันไว้อย่างนี้ จิตใจของเราก็เหมือนกันถ้ามีความสงบแล้วก็วางความสงบไว้แม้มันอยากจะดีใจเหมือนกันแต่ว่าดีมันรู้เรื่องมันชั่วไปรู้เรื่องของมันฉะนั้นการอบรมจิตจริงๆเนี่ยเป็นเป็นเรื่องของเจ้าของครูบาอาจารย์บอกวิธีที่อบรม บอกวีธีทีทอบรมจิตถ้าเราจะอบรมนั่นอบรมจิตนั่นเป็นตัวของเราเองแต่พราะจิตมันอยู่ที่เรามันรู้จกักหมดทุกอย่างแล้อยู่ที่เราไม่มีใครจะรู้เท่าถึงตัวเราเรื่อนปฏิบัตินี้มันอาศัยความูกตองอย่างนี้เราก็อยู่สบายอื เดินอยู่ก็สบายนั่งอยู่ก็สบายให้ทำจริงๆเถอะอย่าไปทำไม่จริงทำมาทำจริงๆเนี่ยมันเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยอย่ะทำาฏิบัติทำจริงๆเพราะทำทางจิตประพฤติท,ทางจิตปฏิบัติทางจิตถ้าเรามีสติอยู่สัมปชัญญะอยู่แล้วเรื่องที่ถูกที่ผิดมันจะต้องรู้จัก ถ้ารู้จักเราก็รู้จักข้อปฏิบัติกแล้วไม่จําเป็นมากมแล้วก็รู้ทิศทั้งหลายข้อปฏิบัติทั้งหลายทุกสิ่งทุกส่วนแล้วก็ให้น้อมกลับมาอย่างเพื่อนท็กสูสามเนีนอยู่ด้วยกันนั้นมันมีสองอย่างหนึ่งมันมีเยี่ยงสองมันมีอยา เยี่ยงอย่างอย่างหนึ่งท่านว่าอย่าเอาอย่างให้เอาเยี่ยงยกให้เช่นท่านอาจารย์ทองรัตน์ที่เป็นครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนคนไม่ฉลาดเอาธรรมะกับท่านได้คือไปเอาอย่างท่าน ไม่ไปเอาเยี่ยงของท่านแปเอาอย่างของท่านอย่างของท่านอาจารย์ทองรัตน์ท่านพูดไม่สังรวกสังวรตัวอย่างของท่านขอขอเงือขอด้วยไปแต่เมื่อท่านดุให้คนในที่ประชุมนันดุเก่งมากนี่อย่างของท่านเป็นอย่างนั้น แต่ย่างของท่านไม่มีอะไรคนผลที่สุดท่านไม่มีอะไรนั่นเป็นสัจจะว่าพูดสัจจะว่าธรรมะในความเป็นจริงนั้นท่านพูดอะไรท่านทําอะไรนะั่นน่ะท่านมุ่งธรรมะแต่คนเราไม่รู้เรื่องท่านมุ่งธรรมะไม่ใช่มุ่งให้เสียหาย มันก็ไม่เสียอยู่เองเดินไปเดินมาไม่สังวรไม่สังรวมไปไหน่ะฮะแต่ว่าอย่างของท่านเป็นอย่างนั้นลวกตาบางคนไปเอาตาฟัานเสียหมดมันเป็นเช่นนั้นฉะนนั้นพวกเราทุกคนนั้น อย่างผมเล่าให้ฟังนั่นแหละสุขาปฏิปทาทุกขาปฏิปทาทันทาปิญญาทุกขาปฏิปฏทาคิปปาปิญญาสุขขาปฏิปทาทันทาปิญญาสุขาปฏิปฏทาคิปปาปิญญา คนเราแข่งบุญวาสนาบารมีกันนั่นมันแข่งไม่ได้แข่งกำลังกายแล้วนี่มันแข่งกันได้บุญวาสนาบารมีแข่งไม่ได้อย่างต้องกายใช่ไ่มผมหวังดีอยู่ต้องการเจริญอยู่หวังดีอยู่แต่ว่ามันไปไม่ได้ต้องพยายามไปเห็นมันไป พุทาปเจปทาทันพาปิญญาปฏิบัติลำบากข,ขัดขัดคองคองทุกสิ่งสารพัดปฏิบัติลำบากกัจรูธรรมะกกัจรูชา้าชจาแปลว่าบารมีพระนรสร้างไว้มันน้อยต้องสร้างเวลานี้ให้มันมากมากอย่าไปทอดถอยมันอย่างคนจน อยนึกว่าเราจนแล้วไม่ทำงานมันยิ่งไปกันใหญ่ถ้าเรานึกว่าเราจนแล้วเราต้องขยนันอย่างน้อยก่อเสมอไปกินอันนี้ต็มันกันแขนนั้นเราปฏิบัติให้มากทําไม่มากจะเริญให้มากมันก็ไปได้เหมือนกันอันนี้เป็นทุกขาปฏิปทาทันทาปัญญา ทุกข์บปฏิปทากิปาปิญญานั้นปฏิบัติลำบากแต่รู้เร็วไม่เหมือนคนก่อนรู้ง่ายจวนจะเป็นจะตายริ้นดนกวนตวะวยแต่รู้ง่ายเจ็บกระชังมันปวดกระชั่งมันจะมาหายง่ายอันนี้อันนี้เป็นคนที่สองคนที่สามสุขขับปฏิปทาทันทาปิญญานี่เรียกว่าปฏิบัติง่าย แต่รู้เลยยากอไม่ค่อยกระทบกระเทือนไม่ค่อยบนวนวายอืมไปเรื่อยๆไปแต่นานๆบางทีประชวนจะตายมันเพงจะรู้อนี่ในขั้งพระพุทธเจ้าเราก็มีสุขปฏิปทาคิดปาปิญญาลักษณะที่สี่นี้ก็เรียกว่าปฏิบัติเป็นสุขเป็นสุขง่าย รู้ก็ง่ายงายอย่างนี้ก็มีอ,มอันนี้พระพุทธเจ้าต,ตรัสไว้มันเป็นักษณะอย่างนี้ทีนี้ม,มันก็เห็ือนกันเนี่ยม,มันกันกักอุกิตันยูวิปจิจันยูเนี่นยยะทระประะปมะอุติตันยูนั้นจิตนั้นไม่ต้องมากพอไปมองมองดูเท่าน,นี้ก็รู้แล้วว่า ท่านเจ้าอะไรทำอย่างไรพอจ่ว่าอารมณ์เกิดขึ้นมาปุ๊บให้เป็นทุกข์ท่านมาแก้ปุ๊บเลยว่ามันมาอย่างไรเร็วมากอุปติตนยูยิปติตนูองแนะนำจะพิจาณาเปรียบเทียบให้ฟังอย่างมันจะเอาทุกข์ที่เราก็คืนสอตคืนไ,ได้แต่มันจะปฝ่ายแก้ตกไปได้แนะนำได้แก้ไขได้ เป็นวิปฏิตันอยู่เนยยะเนยยะบุคคลเนะี่ยพูดถึงจิตนะนี่นะชื่อของจิตเทนอุกติเตันอยู่ออคติเตันอยู่วิปปิเตันอยู่เนยยะ,ะ,ะปะะัทภพรมะนี่พูดถึงเรื่องจิตจิตที่มันรู้เร็วมากกว่านีถ้าเป็นม้าแล้วก็ไม่ต้องเครียดยกแทื่อไปเลยบิ่เลย เห็นแต่เงาแท่มันก็วิ่งแล้วย่ปติดกันอยู่นี่พอแนะนาได้ต้องยกแทกขึ้นไม่วิ่งต้องเคียนมาตัวนี้มันจึงวิ่งทอที่สามต้องเคียนไม่หยุดเออไม่วิ่งต้องเคียนบ่อยมันถึงวิ่งอย่างนั้นมันไม่วิ่ง เนยยะนไปทะปาประมะนี้เอออาจะเพียนลงไปเระไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องวิ่งไม่ต้องเดินออถูกอารมณ์อะไรก็อยู่นั่นแหละสังสอนได้ที่พอใจมองเห็นได้ก็ไม่ไปอยู่เพี่ยนมันเลยจะอยู่เลยนะจิตอันนี้มันไม่เห็นหนึ่งมืดหลายอันนี้มืด อันนี้ลําบากมาตัวที่สี่นี่พระพุทธเจ้าเอาทิ้งเมกันไม่จะทิ้งอะไรไมันจะทิ้งในความเบียดเบียนลักสอนไม่ได้ไในข้าใจแต่ก็ทิ้งไว้เพราะอะไรกรรมเก่ากรรมเก่าเข้ามาแทรกจนกรรมใหม่เข้าไปไม่ไหวมอนน้ำมัน,นามมาในขวดมันเต็มแล้วมันไม่พร่อง อยากเจริญหน้าใหม่ก็เอาไม่ได้ต้องแอเอาน้ำเก่าก่อนไปใช้น้าเก่กากมันหมดไปก่อนจึงเอาใหม่อย่างนี้ก็เือนกันฉันนั้นถ้ามีกรรมเข้ามาแทรกแล้วลาบากถ้ามีกรรมเก่าเข้ามาแทรกแล้วลาบากมากฉะนั้นอย่างใดก็ตามเถอะพวกเราทั้งหลายนั้นมันจะเป็นมันจะเร็วมันจะช้ามันจะอะไรก็ระอะไรแต่การกระทำความดีนั่นแหะมันดี ทำแล้วไม่เสียหายทำแล้วมันดีทำความดีมันแก้กความไม่ดีทำความไม่ผิดมันแก้กความผิดออกอย่างนี้มันเกิดประโยชน์ทั้งนั้นแหละเมื่อในเวลานี้มันยังไม่ได้ให้ผลการต่อไปมันให้ผลกรรม เมื่อกรรมมันนี้มันให้ผลอยู่กรรมอื่นมันให้ผลไม่ได้อย่างนี้ใครเคยเรียนกรรมไหม,มกรรมมันนี้ให้ผลอยู่กรรมที่เราทำเยอะนี่ให้ผลไม่ได้แต่ไม่เสียหายไปตรงไหนแต่เมื่อหมดกรรมนี้แล้วกรรมนั่นต่ออย่างนั้นจึงทำจึงถามว่าทําแล้วไม่เสียหายทาไว้เพื่อเกิดประโยชน์ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อหากถึงไม่ถึงการไม่ถึงเวลามันแล้วเป็นต้นมันก็ยังอยู่เพราะนั้นทุกคนซึ่งมาได้ทำการปฏิบัติในวัดของประพงในปัญษานี้จงให้อยู่ในลักษณะการปล่อยวางในเพื่อนพระภิกษุสมณมีเราทุกๆคนนั้น ให้เห็นอกเห็นใจกันให้รู้จักช่วยกันทุกอย่างให้สร้างบารมีร่วมกันต่างคนต่างตัางอกตั้งใจทุกคนนี้ทุกวันนี้ที่เรามาอยู่รวมกันนี้ให้เข้าใจว่าเป็นบุตรของขรพระพุทธเจ้าทุกคน ไม่ใช่ว่าเป็นบุตรของพ่อแม่เป็นบุตรโดยธรรมะถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติตามโอวาทธรรมะคาสั่งสอนของพ่อแม่ก็ดูถูกพ่อแม่เ่าเองอย่างที่เราประกาศไว้ว่าพุทธทางจรรังขัธฉามิธรรมังจรนังขัธฉามิ สังฆังสระนังคัจฉามิอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นเป็นวาจาที่สำคัญนะเราถึงพระพุทธเจ้าว,ว่าเป็นที่พึ่งที่นับถือของเราแล้วธรรมังสรนังคัจฉามิเรานับถือถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งที่นับถือของเราแล้วสังฆังสรนังคัจฉามิ เราถึงพระสังกเจ้าว่าเป็นที่พึงตีนสืีขอ,องพระพเจ้าแล้วอย่างนี้เป็นท้นพูดง่ายฟังยากพูดง่ายปฏิบัติยากถ้าไม่ตรงไปตรงมาไม่รถคิฐิมานะเราจะไม่ถึงพระพุทธไม่ถึงพระธรรมไม่ถึงพระสง์อย่างนั้นข้อประพุทพธปฏิบัติอย่าไปแย่งแย่งซึงกันเดียวกันเมื่อเวลาเร,รมามาสร้างบารมีนี่มันทะลุถึงที่มัน จะมีเวลาอยู่น้อยกวจริงจะมีเวลาอยู่น้อยก็จริงให้มันน้อยเหมือนมูเหา่าให้มันมีพิษแต่ไปน้อยเหมือนอย่างอื่นให้มันเกิดประโยชน์ให้คำนึงถึงว่าเราทำความไม่ถูกต้องอยู่สักร้อยปีหรือพันปีคนยน่งเหลือหลาย เรามาทำความดีสักห้าวันหรือเจ็ดวันนี่จะต้นก็ยังดีกว่านั้นมากมันจะทัดนัดกับกันอย่างนั้นให้ผลอย่างนั้นทุกคนมันจะจวนขึ้นรรษามันนะค้อนรรษาแล้วตามความจริงลักษณะของคนเรานั้นถ้าน,น,นานๆไปมันชอบอยากอยยประมาณที่ขอวัดเราจะมาติดตั้งไว้ไม่เสมอต้นเสมอปลาย แสดงว่าปฏิปทาของเราไม่สมบูรณ์ดางนั้นที่เราตั้งใจไว้ในก่อนพรรษาว่าเราจะทําอะไรกันก็จ้องทําประโยชน์อันนั้นให้มันสมบูรณ์ระยะสามเดือนนี้ให้มันตลอดต้นตลอดปลายนี่ต้องพยายามทุกๆคนให้เป็นทุกๆคนเราตั้งใจว่าเราจะปฏิบัติกันอย่างไร ก่อนเผ่าพันษาทำกันอย่างไรขอวัดเราต้องทำอย่างไรตั้งใจอย่างไรให้ระลึกถึงระลึกถึงว่าตางว่ามันย่อย่อนก็ต้องกลับตัวปรับปุงด้วยเ้ยืยเหมือนกเรภาวนาทำอนาปานสติรมหายใจหายใจเข้าออกสม่ำเสมออื เมื่อจิตมันวุ่นวายไปตามอารมณ์ก็ยกขึ้นมาอีกตั้งใหม่เมื่อมันเป็นไปตามอารมณ์ก็ยกมันขึ้นมาอีกตั้งใหมอ่อย่างนี้ก็เหมือนกันทางจิตเราก็เป็นอย่างนั้นทางกายของเราก็เป็นอย่างนั้นต้องพยายามไอ้ทําอย่างอื่นที่เราทํามาแล้วแตเ่เต็มเมื่อเกิดมาจะถึงบัดนี้หลายปีเราเราทำเราได้นทำความชั่วในี่ความไม่ดีมามันทำมาได้แล้วมากเลยบัดนี้เรามาตั้งใจ สร้างความดีของเราสามเดือนด้วยในภาษานี้ทุกคนถือว่าถือปฏิสนธิใหม่มตั้งใจใหม่ตั้งจิตใหม่เลิกกันถึงแม้ว่าอยู่ในพระนี้หรือออกไปแล้วเป็นต้นก็ให้มันเป็นนิสัยก็ให้เป็นปัจจัยการทำดีแล้วมันไม่เสียหรอกการทำถูกแล้วมันก็ไม่เสียม,มันจะไม่ดีแต่การทำไม่ดีเท่านั้นแหละ มันจะไม่ถูกแต่การทำไม่ถูกเท่านั้นแหละไม่ไปที่ไหนลอยู่ที่จิตใจของเจ้ากอนนั้นไอ้ความชั่วเราทำมาแล้วมันไม่ควรจะวายใจนี่ล้นลึกมาแล้วมือวานนี่ก็ดีมือซื่อนี่ก็ดีสองเดือนสามเดือนมาแล้วก็ดีเกิดมากด็ดีแล้วก็ไม่สบายใจถ้าเราทำสิ่งม่สบายเช่นว,ว่าในวัดนี้ตั้งแต่ก่อน เราเป็นฆราวาสเรามาทุกข์โอเสียนพระถูกไเป็นต้นเปรียบกไปฟังหนึ่งถึงแม่ว่าเราเข้ามาวัดมามองเห็นเสียนพรนโอ้ยมันบาปเลือเกินถึงแม่ว่าเราอยู่นอกไม่เข้ามาวัดเราคิดถึงเมื่อะไรมันก็บาปอยู่เหมือนนั้นไม่สบายอยู่เหมือนถึงแม่เรามาบวชอยู่ทีนี่เป็นต้น ยิ่งแล้วการยิ่มมา,าไหว้ทันทุวันทุวันเนี่ยเสียงท่านไม่มีพอเราทุกข์ไปเนี่ย <S <S นี่เดียวกว่าการทําไม่ดีเนี่ยบาปไม่ค่อยสบายใจเลยนี่นี่เลยเอไอความชั่วทําแล้วภายหลังเดือดร้อนไอความดีเราทําแล้วไม่เดือดร้อนอันนี้ก็ฉันใดฉันนั่น <S 1> <S 1> บัดนี้เรมามาทาเป็นพระ ไม่ดีแล้วปฏิบัติดีแล้วมันสบายได้เพิศึกไปแล้วใครจะหันหน้ามาวัดลงปโปมงแม้มมันสบายมาหน,นมันก็บานพอบานแม่เราเราง่ายเราสบายเป็นที่พื้นของเราเป็นที่พื้นของดหลานของเราอันนี้สถานนี่เป็นสถานที่สร้างคุณงามความดีของเราในชีวิตนี้อย่างนี้ให้มันแน่นหนาไว้ในใจของเจ้าของเนี่ยดีมาก นี่เนี่ยการกระทำนี่เองอถ้าทำไม่ดีเดี๋ยวมันก็ไม่ดีในภายหลังนั่นแหละ